ยังอยู่กับเรื่องของการเลือกตั้งนะครับเพราะว่าวันนี้มีการรับสมัครเลือกตั้งนะฮะสสแบบแบ่งเขตครับคุณผู้ชมครับไปในส่วนต่างจังหวัดครับผู้ชมครับไปเริ่มที่แรกวันนี้หลายคนถามคุณอนุทินชาญวีรกุลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยไปที่ไหนไปเริ่มที่นี่ฮะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาฮะคุณผู้ชมฮะที่โรงยิมเนเซียมสนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็มีผู้สมัครนะครับจากทั้งนะฮะผู้แชมป์เก่านะฮะแล้วก็ผู้ที่จะมาท้าชิงเนี่ยนะครับ20พรรคเดินทางมายื่นใบสมัครนะครับแล้วก็กองเชียร์มากันอย่างเนืองแน่นโดยวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลครับนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเลือกจะมาให้กำลังใจที่นี่เป็นที่แรกนะฮะคุณผู้ชมฮะก็บอกว่ามาให้กำลังใจผู้สมัครสสของพรรคทั้ง5เขตครับโดยระบุว่าพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดที่สสของพรรคเนี่ยทำผลงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจนเป็นที่ยอมรับจึงหวังที่ได้สสในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทั้ง5เขตนะครับแต่ว่าทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนไปฟังเสียงคุณอนุทินในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับ
ค่ะ
อยู่ที่พี่น้องประชาชนนะแต่ก็มั่นใจว่า ในช่วง หลายปีที่ผ่านมา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคภูมิใจไทย ในจังหวัดอยุธยาก็ได้ ทำ หน้าที่รับใช้ พี่น้องประชาชนชาวอยุธยาอย่างเต็มที่
ส่วนพระนครศรีอยุธยารอบที่แล้วครับ5เขตปรากฏว่าภูมิใจไทยได้ไป3ฮะส่วนพรรคก้าวไกลหรือปัจจุบันคือพรรคประชาชนได้ไป2ที่นั่งแล้วก็วันนี้จริงๆเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยไปอีกหนึ่งที่คือสุพรรณบุรีไปให้กำลังใจนะฮะทีมของคุณท็อปวราวุฒิศิลปอาชาของพรรคชาติไทยพัฒนาเดิมที่ตอนนี้มาอยู่ภูมิใจไทยก็คุณอนุทินประกาศเลยนะฮะคุณท็อปวราวุฒิจะเป็นสสบัญชีรายชื่อลำดับที่3เลยนะฮะเพราะบอกว่าเมื่อท่านให้ใจเรามาขนาดนี้และเป็นคำที่ผมเคยให้คำมั่นสัญญากับคุณบรรหารศิลปอาชาว่าจะต้องดูแลคุณท็อปนะฮะแล้วก็พรรคชาติไทยพัฒนาด้วยนะครับผมนี่คือจากพระนครศรีอยุธยาด้วยนะแล้วก็คุณสมทรงพันธ์เจริญวรกุลจริงๆเป็นนายกอบจ.อยุธยานะฮะก็นี่ฮะ
ค่ะ คุณท็อป อืม ค่ะ อืม
อยู่กับภูมิใจไทยวันนี้ก็มาให้กำลังใจด้วยนะฮะเพราะว่าทราบว่าลูกๆของคุณสมทรงก็ลงสมัครด้วยนะครับผม
ไปกันที่โคราชค่ะที่นครราชสีมานะคะผู้สมัครแต่ละพรรคนี่ทยอยเดินทางไปที่สถานที่รับสมัครกันตั้งแต่เช้าไปกันตั้งแต่ 7 โมงค่ะ
ครับ
มีแกนนำของพรรคเดินทางมาให้กำลังใจผู้สมัครของตนเองเยอะมากนะคะอาทิคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยคุณพิจารณ์ชาวพัฒนพงศ์กรรมการบริหารของพรรคประชาชนคุณพลพีสุวรรณชวีแกนนำของพรรคภูมิใจไทยสำหรับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเพื่อไทยเนี่ยคว้าเก้าอี้สสไปได้มากที่สุดนะคะของโคราชคือ 12 เขตพรรคประชาชนได้ไป 3 เขตส่วนภูมิใจไทยเนี่ยได้มา 1 เขตโดยที่จังหวัดนครราชสีมามีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า 2,300,000 คนมีสสแบบแบ่งเขตทั้งหมด 16 เขตซึ่งถือว่ามากที่สุดในประเทศรองจากกรุงเทพมหานครที่มี 33 เขตค่ะ
ก็เป็นจังหวัดที่ต้องเรียกว่าการแข่งขันก็ดุเดือดนะฮะแล้วก็เป็นจังหวัดที่คุณโกกุ๊กบอกไปก็คือรองจากกรุงเทพ
ค่ะ
ขอนแก่นฮะวันนี้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับแกนนำของพรรคแล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะครับก็นำผู้สมัครทั้ง 11 เขตครับสักการะศาลหลักเมืองขอนแก่นก่อนเดินทางไปยังสถานที่รับสมัครด้วยนะครับรวมถึงว่าที่ผู้สมัครของพรรคประชาชนทั้ง 11 เขตก็ปฏิญาณนะครับต่อหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งนะครับเป็นบรรยากาศวันแรกนี้เขาบอกว่าโอ้โหคึกคักกันเลยนะฮะคุณผู้ชมครับโดยคุณสุริยะเองก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยถือว่ามีความพร้อมในการเลือกตั้งมากสำหรับขอนแก่นแล้วก็ทุกจังหวัดในภาคอีสานเพราะว่าเป็นพื้นที่สำคัญที่ประชาชนให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าที่จังหวัดขอนแก่นนั้นหากผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยหาเสียงดีๆเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าจะชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้อย่างน้อย 9 เขตนะครับในฐานะแคนดิเดตรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็มั่นใจนะครับว่าถ้าผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยรับการเลือกตั้งเข้ามาก็จะมาพัฒนาจังหวัดขอนแก่นกลับมาเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับให้เป็นจุดสำคัญของภาคอีสานครับผม
คือเดือไปที่เชียงใหม่ค่ะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะนำผู้สมัครทั้ง10เขตกราบขอพรอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยเอาฤกษ์เอาชัยในเวลา 6 โมงเช้าค่ะ
นี่นั่งรถแดงมาเลยนะฮะ
ใช่ก่อนที่จะนั่งรถสีล้อแดงเนี่ยเดินทางมาสถานที่รับสมัครนะคะส่วนพรรคประชาชนที่เชียงใหม่ก็จะมีคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนผู้อำนวยการอาวุโส
นี่
มูลนิธิคณะก้าวหน้าที่นำผู้สมัครทั้ง10เขตมากราบสักการะอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคลเช่นเดียวกันก่อนจะพาผู้สมัครปั่นจักรยานไปลงสมัครค่ะ
ครับผม
ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้เชียงใหม่มี10เขตนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งในสนามเลือกตั้งที่คาดกันว่าน่าจะแข่งขันกันอย่างดุเดือดในตลอดช่วงการหาเสียงนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยก็วางยุทธศาสตร์จะต้องทวงคืนพื้นที่เชียงใหม่ซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยมาก่อนหลังจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยใน10เขตเพื่อไทยได้ไปแค่2เขตเท่านั้นพ่ายแพ้ให้กับก้าวไกลที่ชนะไปถึง7เขตค่ะ
แล้วคราวที่แล้วคนที่ชนะ1ใน2คือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แต่ว่ารอบนี้คุณจุลพันธ์เนื่องจากเป็นหัวหน้าพรรคและเป็นแคนดิเดตก็จะไปลงบัญชีรายชื่อแทนนะฮะสงขลาก็คึกคักฮะคุณผู้ชมฮะผู้สมัครกว่า50คนมากกว่า5พรรคการเมืองทั้ง9เขตเลือกตั้งของสงขลาเดินทางมาสมัครนะครับผมโดยพื้นที่สงขลาเขต2หลายคนจับตาฮะเพราะงานนี้ไม่รู้จะเรียกว่าช้างชนช้างหรือยังไงดีนะฮะเพราะว่ามีทั้งคุณศาสตราศรีปานฮะอดีตสสแชมป์ในเขตนี้นะฮะที่ปัจจุบันฮะเปลี่ยนเสื้อจากพรรครวมไทยสร้างชาติมาอยู่กับพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์ฮะส่งคนนี้ฮะดาวติ๊กต็อกอดีตผู้ประกาศข่าวฮะคุณจุรีนุ่มแก้วฮะซึ่งจริงเป็นถึงรองหัวหน้าพรรคนะฮะก็ลงสมัครด้วยรวมถึงฮะพรรคประชาชนส่งคุณหมอสุพัฒน์หาสุวรรณกิจฮะอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยแล้วก็ประธานชมรมแพทย์ชนบทลงสู้ด้วยนะฮะในนามของพรรคประชาชนแล้วก็คุณชนภัทรนาคสั้วนะฮะสสเขต4เดิมของพรรคกล้าธรรมซึ่งเดิมตอนแรกก็อยู่กับพรรคประชารัฐ
ค่ะ ค่ะ
ก็ลงสมัครในรอบนี้ด้วยนะฮะสงขลารอบนี้พรรคประชาธิปัตย์เดิมเนี่ยได้ไป6เขตภูมิใจไทย1พลังประชารัฐ1รวมไทยสร้างชาติ1นะฮะดังนั้นก็ต้องจับตาสงขลาฮะเพราะรอบนี้ต้องบอกว่าอย่ากระพริบตาเลยเพราะว่าโอ้โหเรียกว่าสู้กันดุเลย
ใช่
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน